เทศบาลสองหนองบัว
ประวัติโรงเรียนเทศบาล2หนองบัว โรงเรียนเทศบาล2หนองบัว เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับก่อนประถมศึกษา สังกัดเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ที่ตั้งถนนธรรมวิถี ตรงข้ามวัดพระธาตุหนองบัว ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เปิดทำการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2530 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สีประจำโรงเรียนคือสีน้ำเงิน สีขาว และสีชมพู วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนเทศบาล2หนองบัว เป็นสถานศึกษาที่มีความเป็นเลิศในการจัดการศึกษา ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาด้วยการบริหารการศึกษา แบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น คณะผู้บริหาร ได้แก่ ดร.ไพฑูรย์ แจ่มพันธ์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวรวิทย์ ตั้นเหลียง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธรกร โทนุสิน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสุจิตตา มูคะพัฒน์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา บุคลากรในโรงเรียน ในโรงเรียนเทศบาล2หนองบัวมีบุคลากรทั้งหมด 98 คน มีนักเรียนทั้งหมด 1,196 คน และนี่คือแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนเทศบาล2หนองบัว
และนี่คืออาคารเรียนแรกที่เราจะได้เจอ นั่นคืออาคารอนุบาล อาคารหมายเลข 4 ที่นี่ก็จะมีตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงอนุบาล 3 ส่วนตรงข้างอาคารก็จะมีสนามเด็กเล่น เปิดให้เด็กๆเข้าไปเล่นได้ในช่วงเวลาตามที่กำหนดเอาไว้
และตรงนี้เป็นบริเวณลานพระของโรงเรียนเทศบาล2หนองบัว
ค่ะ และส่วนนี้นะคะก็คือสนามหญ้าของโรงเรียนค่ะ ซึ่งจะใช้ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงและใช้ในการเล่นกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ
และนี่ก็คืออาคารหอประชุมอเนกประสงค์ ใช้สำหรับทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น ไหว้ครู หรือจัดการกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ
นี่คืออาคารเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6
ค่ะ ส่วนอาคารตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาคารของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ โดยภายในอาคารนะคะก็จะประกอบด้วยห้องต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องของผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องธุรการและห้องสมุดค่ะ ค่ะ เราเดินมาส่วนนี้นะคะเราก็จะเจอกับห้องผู้อำนวยการโรงเรียนก่อนค่ะ เดินถัดมาอีกนะคะ เราก็จะเจอกับห้องใช้ทำงานค่ะของอาจารย์นะคะ เดินถัดมาอีกนะคะ เราก็จะเจอกับห้องธุรการค่ะ ซึ่งใช้ในการติดต่อเอกสารต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ ส่วนโต๊ะด้านหน้าเป็นโต๊ะที่ใช้ลงชื่อเวลามาโรงเรียนค่ะ
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระราชบิดาแห่งการลูกเสือไทย
พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ หรือเจ้าคำผง เจ้าเมืองคนแรกของอุบลราชธานี
อาคารถัดมาคืออาคาร 2 อาคารนี้ประกอบไปด้วยห้องเรียนชั้นป.3 ทั้งหมด 4 ห้อง และห้องพักครู ที่นี่คือห้องสมุดสำหรับเด็กๆที่ต้องการมุมสงบ เพื่อค้นคว้าหาความรู้ และตรงนี้คือห้องพยาบาล เด็กๆที่มีอาการป่วยหรือบาดเจ็บ สามารถเข้ามาที่ห้องนี้ได้ตลอด ด้านหน้าของอาคารมีห้องพัสดุเพื่อปฏิบัติงานเกี่ยวกับการจัดหา การซื้อ การเบิกพัสดุและอีกมากมาย
อาคาร 3 เป็นอาคารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 5 และ 6 และภายด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นโรงอาหารไว้สำหรับเด็กๆนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน เวลารับประทานนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เลยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในอาคารเรียนและในห้องเรียน ส่วนนี้จะเป็นห้องดนตรีใช้สำหรับฝึกซ้อมดนตรี และอยู่ติดกับสวนสาธารณะหนองบัว ระบบการบริหารจัดการในโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สังกัดสำนักงานการศึกษาเทศบาลอุบลราชธานี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ด้วยการบริหารการศึกษาแบบมีส่วนร่วม ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น ระบบการจัดการบริหารภายในโรงเรียนประกอบไปด้วย การตรวจสอบผลการเรียนสำหรับนักเรียน ระบบจัดการเรียนการสอนสำหรับคุณครู และมีแบบประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส และรับเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ระบบการจัดการศึกษาภายในโรงเรียน การบริหารงานวิชาการ และวางแผนงานวิชาการ กำหนดทิศทางจัดทำนโยบาย และจัดทำแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน การบริหารงานกิจกรรม ดำเนินการ เตรียมการ และบริหารการจัดกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน การบริหารการบุคคล จัดโครงสร้างการบริหารบุคลากรให้เป็นระบบ ปฐมนิเทศเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบ การปฏิบัติงานในโรงเรียน กำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรแต่ละคนให้ชัดเจน การบริหารงานงบประมาณ เป็นที่ปรึกษาของผู้บริหารการศึกษา เกี่ยวกับการบริหารงานงบประมาณของโรงเรียน ร่วมกันกำหนดนโยบาย วางแผนงานจัดการ ระบบงาน ควบคุมงาน ประสานงาน และติดตามประเมินผลงาน การบริหารทั่วไป ดำเนินงานเกี่ยวกับสารบรรณสำนักงานพิมพ์ และงานธุรการทั่วไป ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง จัดหาเบิกจ่าย บัญชีและรายงานการเงิน ควบคุมซ่อมแซม บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุครุภัณฑ์ และนี่จะเป็นบริเวณชุมชนโดยรอบของโรงเรียน ซึ่งภายในชุมชนจะมีสถานที่สำคัญคือ สวนสาธารณะหนองบัว และวัดพระธาตุหนองบัว สวนสาธารณะหนองบัวเป็นสถานที่ที่ให้ผู้คนได้มาออกกำลังกาย และทำกิจกรรมต่างๆ ส่วนวัดพระธาตุหนองบัว เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจผู้คน และเป็นศูนย์รวมของวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆ
ค่ะชุมชนคนทำเทียนเขาทำยังไงบ้าง
ชุมชนคนทำเทียนก็ทำเวลาตอนที่ก่อนจะเข้าพรรษา1 เดือนถึง2 เดือนก็จะมีชุมชนคนทำเทียนมาทำกันอยู่ที่นี่มีการต้มนมต้มเทียนมีการจุ่มนมจุ่มเทียนให้ประชาชนทุกคนมาทำได้ทุกคน
เข้ามาทำอะไร
ครับเข้ามาทำได้ทุกคนก็นักเรียนนักศึกษาก็มาทำประจำทุกปี
อ๋อ ทำอะไรบ้าง
ก
หล่อเทียน็
มีหล่อเทียนจุ่มเทียนแกะสลัก มีทุกอย่าง ที่พวกเกี่ยวกับเทียนนะ มีพวกนักศึกษามาดูงานหลายๆสถาบัน
และที่นี่มีบุคคลสำคัญไหมคะ
คนสำคัญหมายถึงพวกเป็นนายกไทยเจ้าอาวาสก็มีเจ้าอาวาส
เอาว่า
เป็นประธานที่นี่
ก็ประจำอยู่ที่นี่เลย
ก็อยู่ที่นี่เลยประจำอยู่ที่นี่เลย
ประเพณีที่สำคัญคือประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา เทียนพรรษาของวัดพระธาตุหนองบัวนั้นได้รับรางวัลและเป็นที่ยกย่องว่ามีความงามมาโดยตลอด ส่วนนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชน